นี้นะคะดรทักษิณายืนอยู่ที่หน้าร้านตั้งฮะเสงนะคะ เราจะมากินข้าวหมูแดงสูตรดั้งเดิมของจังหวัดนครปฐม
มาดูวิธีทานกันโอเค
แล้วก็มี เต้าหู้ทอดน่ากินจังเลยบะจ่างก็มีปากเป็ดก็มีนะคะแล้วก็มี หมูแดงนะคะ
ข้าวมันไก่
มีโต๊ะว่างไหมคะดร
มีสองที่
เอาตัวนี้ก็ได้ค่ะว่างเชิญเลยค่ะ ข้าวหมูแดงหมูกรอบ1จานเต้าหู้ทอด1จานนะคะ เอาน้ำราด ขวดละ80 บาทนะคะนี่นะคะด็อกเตอร์เขาเป็นแบบว่าเต้าหู้ทอดที่ได้รับการล่ำลือว่าอร่อยมาก นี่นะคะได้เต้าหู้ทอดมาเราก็มาใส่ถั่วกันนะคะแล้วเราก็จะจิ้มน้ำจิ้มนะครับก็ทอดมาร้อนๆเลยล่ะค่ะจิ้มเข้าไปค่ะเห็นไหมคะแล้วก็ จะกินเต้าหู้ทอดนครปฐมเขาบอกว่าอร่อยนักอร่อยหนา
อืม
นี่ข้าวหมูแดงมาแล้วนะคะ สุดยอดเลยค่ะ แล้วต้อง ราดตัวนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ นะครับ แล้วก็ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ ค่ะอย่างนี้เลยค่ะอย่างนี้เลย
ไม่เอาผักแก้เลี่ยนหรือต้นหอม
อ่ะ
Spring onion. Would you care for spring onion?
นี่เลยเหรอนี่เหรอ
Yeah. นะครับต้องกินต้นหอมแนมเข้าไปอร่อยนะ
เข้ากันที่สุดแล้วค่ะ
อืม อืม
เป็นไงคะด็อกเตอร์
Crispy คือ crispy จริงๆกรอบมาก
crispy เนาะ มาก โรส ขอลองอีกเมนูแล้วกันนะคะเป็นแบบว่า ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นเส้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาคลุกก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยดิฉันจะกินออกแบบว่า เปรี้ยวเผ็ดค่ะ
เก๊กฮวยสองน้ำแข็งสามโล10เก๊กฮวยสองน้ำแข็งสาม
อร่อยค่ะ เลิศดูสิคะมีนี่นะคะ เลือดเป็ดค่ะ ของโปรด
ของเทศอร่อย
ถุงเท่าไหร่คะเนี่ย120 บาท อะไรคะอาจารย์
ร้านนี้อร่อยนะ ต้นตำรับจากเพชรบุรีนะแต่เรามาไม่ต้องไปถึงเพชรบุรีมาแค่นครปฐมก็ได้นะ
ขนมไทยเหรอคะ
ขนมไทยอร่อยไหมจ๊ะแม่ค้า
อุ้ย ฝอยทอง
ค่ะ
อืม
ตายแล้วหากินยากนะทองหยอดน่ะ
อืม
น่าทาน
มีทองเอก
อันนี้จ่ามงกุฎหรือเปล่าคะ
อ่า
ยำคือทองเอกเสน่ห์
อ่า
โอ้ตาย
ให้ด้วย
อันนี้เป็นแบบว่าทองเอกอันนี้เป็นชื่ออะไรนะคะเสน่ห์จันทร์ กินแล้วเสน่ห์แรง
อันนี้เสน่ห์จันทร์
อันนี้คือพวกอะไร
ฟักเชื่อม
เปลือกส้มโอค่ะฟักอันนี้คือฟักอันนี้เปลือกส้มโอ
อ๋อ ฟัก
เอาไป ไปไม่ไป
อ๋อ30กับ100 บาท
แบงค์50 ก็ได้
ซื้อปลาทรายอีกนะคะมาจากจังหวัดอะไรคะเนี่ย
เพราะพี่จะไปสวนผึ้ง
มหาชัย
บ้างหรือว่าเราไอ้นั่น หรือว่าเราเลือก
เขาบอกว่าอยากได้เทรนด์ปัจจุบัน